สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกมMega Awaken นั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของระบบโค้ดหรือระบบ เปลี่ยนเพิ่มตัวละครนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่รับชมคลิปอื่นเกมนี้ผ่าน playlist ได้ในของ Mega Awaken นะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็ทางช่องเราได้ทำการเปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถ กดสมัครสมาชิกกันได้นะครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการกด ขอบคุณ Super Thanks ใต้คลิปวิดีโอต่างๆนะครับก็สามารถกดให้กันได้นะครับผม โอเคก็สำหรับเรื่องระบบตัวละครเนาะ อย่างปัจจุบันเนี่ยรูปโปรไฟล์เนี่ยนะครับผมใช้เป็นรูปซาโตชิอยู่ใช่ไหม เราก็สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้นะครับ คราวนี้ปุ๊บนะครับเราจะเห็นตัวละครที่เราเดินอยู่ของผมเนี่ยใช้มูซาชินะครับก็จะมีตัวละครอยู่ประมาณ 6-7 ตัวนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะกดไปที่โค้ดนะครับไปที่โค้ดนะนี่ครับเดิมทีเราจะมีอยู่2ตัวนะครับก็จะมีซาโตชินะฮะกับคาซึมินะครับซึ่งซาโตชิเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวละครเริ่มต้นนะกับคาซึมิเนี่ยนะครับคุณสมบัติที่เราจะได้รับเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับมันไม่ให้อะไรเลยนะครับเป็นแค่อวตารตัวละครเฉยๆนะครับเนี่ยทั้งคาซึมิด้วยนะครับ แต่โมเดลตัวละครมันสวยนะผมชอบดีมันน่ารักดีนะ แต่ว่านะครับตัวละครอื่นๆนะครับอย่างเช่นนะฮะมูซาชิเนี่ยนะครับเขาจะมีการปลดคุณสมบัติด้วยนะครับก็สำหรับมูซาชิเนี่ยเขาจะปลดเรื่องพลังโจมตี 75 นะครับ แล้วก็มีพวกอัตราการติดคริเนี่ยมันจะเพิ่มเข้ามานะครับ เนี่ยโคจิโร่ก็เหมือนกันนะครับจะให้เท่ากันนะครับผม ก็ก่อนหน้านี้นะครับมันจะ ปลดล็อกมันจะล็อกอยู่เป็นสีเทาแบบนี้นะครับเหมือนทาเคชิอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็มีเหมือนตัว บอสยิมไฟฟ้านะครับของ เขตแรกเลยนะครับ คันโตนะครับผมตอนนี้ตัวละครที่เราสามารถที่จะทำการเลือกสวิตช์เปลี่ยนได้เนี่ยจะมีอยู่กัน6ตัวเท่านั้นใน patch แรกนะในอนาคตเนี่ยมันจะมีอัปเดตแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับสำหรับ มูซาชิแล้วกันนะครับมูซาชิเนี่ยในการปลดล็อกเนี่ยคุณจะต้องมีพวก โดกัสอาบอกอะไรพวกนี้เนาะมันถึงจะทำการปลดนะแล้วเราก็จะได้ตัวนี้มาใช้โฮจิโร่ก็เหมือนกันเนาะ ก็ stat ตามที่เห็นเลยนะครับผมมันก็เป็น stat พื้นฐานเพราะ2ตัวนี้มันปลดง่ายสุดคิดว่า2ตัวนี้ทุกคนน่าจะมีนะครับ ส่วน ในส่วนของ ตัว ทาเคชินะครับทาเคชิเนี่ยนะครับก็ปลด stat ค่อนข้างเยอะนะครับตามที่เราเห็นเลยนะครับผมแล้วก็ ในการปลดเนี่ยนะครับคุณจะต้องมีในส่วนของตัวอีวาร์กับตัว มัสทอมก็คือตัวที่เป็น4แขนเนาะคาริกี้ครับ ก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับผม นะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับ เป็น หัวหน้ายิมนะครับยิมไฟฟ้านะครับยิม3ของ เขตคันโตนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับก็ปลด stat ค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมากเลยนะครับผมเยอะกว่าตัวทาเคชิอีกนะครับเราต้องมีนะครับปิคาชูนะครับแล้วก็ทันเดอร์แล้วก็ไลโคนะครับถึง3ตัวเลยนะในโปเกเด็กหรือในที่เราสะสมไว้นะครับถึงจะปลดล็อกตัวละครตัวนี้ได้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับมันก็จะให้ทำการเปลี่ยนอวตารตัวละครได้นะครับที่เราเห็นเนาะ เงี้ยผมกลับไปใช้ตัวนี้ใหม่นะครับเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ซาโตชิอะไรเงี้ยป่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเปลี่ยนตัวละครนะครับ การปลดล็อกต่างๆนะในอนาคตครับมันจะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาแน่นอนนะครับอันนี้เป็นแผ่นแรกก็ประมาณนี้นะครับ6ตัวนะอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ